อัปเดตใหม่ อัปเดตไดโนเสาร์มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับผม อย่างแรกก่อนเลยนะครับ เริ่มจากที่เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เดิมได้กลับมาแล้วนะครับผม นี่ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ summer ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าจะย้ายไปอยู่ในพวก merchant แทน ก็คือพวกที่ไม่ได้ขายตลอดเวลานะครับ จะคอยสุ่มมาเรื่อยๆตามระยะเวลานะครับผม แล้วก็อีเวนต์ใหม่ นี่คืออีเวนต์นี้เลย จะมีสองด้านนั่นก็คือด้านนี้กับด้านหลังตรงนี้ นี่ จะเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลย ด้านนี้จะเป็น quest ประจำวันแบบนี้นะครับผม นี่ ก็จะเป็น quest ประจำวัน แล้วก็จะมีรางวัลให้ต่างๆนะครับ เมื่อทำเก็บเกจจนครบ รางวัลที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเจ้าผลไม้ต้นนี้เลย ก็คือต้น Bone Blossom เป็นต้นที่ทางผู้สร้างนะครับ ได้ทำการเคลมว่าเป็นต้นที่ดีที่สุดตั้งแต่เขาเคยสร้างมาเลย ลองพยายามเก็บกันดูนะครับผม ซึ่งผมก็กำลังพยายามอยู่ แต่ก็เก็บได้นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะครับ เป็นที่ใช้สัตว์เลี้ยงนะครับ มาเข้าเครื่อง โดยเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะเป็นเครื่องสร้างไข่ไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์แบบนี้นั่นเอง นี่ที่ผมได้มา ซึ่งถามว่ามาใช้งานยังไงนะครับ ก็คือเอาสัตว์เลี้ยงของเราตัวไหนก็ได้นะครับ เข้าไปใส่ในเจ้าเครื่องนี้ เราก็จะทำการใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะในการสร้าง สิ่งที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นไข่ไดโนเสาร์จำนวน หนึ่งถึงสาม ลูกนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงแบบนี้ ซึ่งโอกาสที่จะได้ของดีๆนั้นก็จะขึ้นอยู่กับความหายากของสัตว์เลี้ยงที่เราใส่เข้าไป พืชใหม่นะครับ ในนี้จะเป็น Ancient Seed Pack นะครับ กับ Dino Egg ซึ่งจะอยู่ในนี้ นี่เดี๋ยวผมเก็บให้ดู ปุ๊บ นี่ก็จะมี สาม อย่างนะครับ เป็น Spray Amber Ancient Seed Pack แล้วก็ Dino Crate ไข่ไดโนเสาร์นี่หาได้จากในนี้เท่านั้น แล้วก็ของใหม่ตรงนู้นไม่ได้มีอะไรใหม่ เก็บไดโนเสาร์มา แล้วผมก็จะทำให้ดูก่อนเลย สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวผมเอาเจ้า เอ่อ เจ้านี้แล้วกัน น้องหมา ใส่เข้าไป อุ๊ย กดผิด อ่ะ นี่นะครับ ก็จะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงในการทำ แล้วก็มารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไร สำหรับอัปเดตนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ